สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพบกับพวกเราสามคน หนึ่งฝ้ายและออมก็จะมาเที่ยวกันที่ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์ค สวนสัตว์แห่งอยุธยานั่นเองค่ะ ค่ะต่อมาเราก็จะมาซื้อตั๋วกันในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจะราคา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ต่างชาติ สามร้อย บาท ต่อมาเราก็จะมาดูน้องยีราฟกันนะคะ น้องยีราฟลิ้นยาวมาก สามารถให้อาหารได้ ถาดละ ห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีถ่ายรูปกับน้องยีราฟต่อหนึ่งคน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีพี่สตาฟดูแลอย่างใกล้ชิด อยู่กับน้องยีราฟ แล้วก็มีน้องม้าลายด้วย พอเดินลงมาจากน้องยีราฟก็จะเจอน้องห่านสีขาวรอเราอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกรงน้องลาบลีเมอร์ มีคนให้อาหารน้องปลาช่อนอเมซอน ตัวใหญ่มาก ต่อมาก็เป็นน้องม้าลายที่ยืนรอให้เราให้อาหาร อันนี้ก็จะเป็นกรงลิงน้องลิงมาโมเสสนะคะ
เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอเพื่อนหนึ่งยืนดูเพื่อนรักก็คืออูฐนั่นเอง ประเทศไทยมีอูฐนะจ๊ะ เดินไปเรื่อยๆเจอน้องม้าแคะอยู่ข้างๆกับ น้องอูฐ หรืออยู่ด้วยกันก็ไม่รู้เราจำไม่ได้แล้ว ที่นี่เขาก็จะมีให้อาหารสัตว์แบบใกล้ชิดกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะคือการให้ นมแกะ แบะแบะ แล้วก็การให้หนีเพื่อนเราเอาแครอทให้แพะ แล้วก็จะเดินมาเจอนกยูงแผ่ขนสวยมาก สวยมากเลยค่ะ เรามาเจอกับน้องมาลาพาทาโกเนีย เหมือนตัวอะไรเนี่ย เหมือนน้องอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เดินไปบ่อจระเข้กำลังมีคนให้อาหารพอดีเลย น้องตัวอ้วนมาก สามารถกินเราได้ทั้งตัวเลยจริง ดูสิ พอเราเดินพ้นจากน้องจระเข้ก็จะเจอร้านค้า ราคาไม่แรง แล้วก็มีที่นั่งพักอากาศดีเย็นๆให้ด้วยค่ะ
เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอการโชว์น้องสิงโตนะคะ น้องเดินบนแท่นเหล็กที่เป็นแท่นเดียวเดินทีละก้าว น่ารักมาก แล้วก็จะมีแสดงโชว์น้องช้างปาลูกโป่งไม่โดนค่ะ <laughs> น้องฮิปโปตัวใหญ่มาก มีน้องทั้งหมดสองตัวแต่อีกตัวหนึ่งดำน้ำอยู่ แล้วก็จะเป็นกรงน้องชะนีเสียงดังเกรียวกราวสุดๆ
แบบว่าแมวติดสัตว์อ่ะ บางทีกูจะใช้แบบว่า
และนี่ก็คือเสือขาวนะคะ ซึ่งน้องนะคะมีดวงตาสีฟ้านะคะ จมูกอมชมพู บอกเลยว่าสง่างามปนไปด้วยความน่ารักค่ะ และน้องนะคะไม่กัดด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ยื่นมือเข้าไป เสือดำสีสวยมาก หางยาวมาก ซึ่งเห็นสีดำแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วน้องมีลายด้วยนะคะ ลายของน้องนะคะจะเป็นสีออกดำๆคล้ำๆนะคะ ซึ่งจะมองเห็นได้ยากมากๆ นี่น้องมีการหยอกกันด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นสิงโตค่ะ เรานะคะสามารถถ่ายภาพกับสิงโตหรือว่าเสือได้นะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นตัวเล็กนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า น้องจะทำร้ายนะคะ เพราะจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ สิงโตตัวนี้นะคะ เห็นกล้องไม่ได้เลยนะคะ จริตตัวมัมมาก ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสิงโตกับเสือเนี่ยเขาถึงอยู่กรงเดียวกัน ออมกับเพื่อนๆก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ออมกับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้ไปหาข้อมูลนะคะ มาจากสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ เขาบอกว่าให้มันอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันเกิดมาเป็นไลเกอร์กับไทกอนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือผลประกอบการของกรงเมื่อกี้นะคะ ก็คือเจ้าไลเกอร์นั่นเอง ไฮยีน่าลายจุดนะคะ คือน้องเนี่ยดีดมากๆเลย คือเดินวนในกรงเนี่ยหลายรอบมากๆนะคะ เหมือนหนึ่งฤทัยเลยนะคะ พวกเสือนะคะ สิงโต แล้วก็น้องไฮยีน่านะคะ สามารถให้อาหารน้องได้นะคะ อาหารที่ให้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อเสียบไม้นะคะ ไม้ละห้าสิบบาท วิธีการให้นะคะ ก็คือแต่ละกรงเนี่ยเขาจะมีช่องเล็กๆนะคะ สำหรับการเอาไม้เนี่ยสอดเข้าไป แค่นี้ก็สามารถให้อาหารน้องๆกันได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ไม่สมควรที่จะถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องให้เกียรติน้องๆกันนิดนึงนะคะ น้องๆก็แบบเป็นสัตว์ที่มีหัวใจนั่นเองนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็น case study เลยจริงๆนะคะ แต่ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากค่ะ ก็ต้องชมกันนิดนึง ข้างๆไฮยีน่านะคะ ก็คือกรงแร้งหรือว่าอีแร้งนะคะ ก็คือในกรงเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวเองนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะเหงาไหมนะ ก็คืออยากจะให้หนึ่งฤทัยเนี่ยเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนน้องจริงๆเลยค่ะ ตอนเดินระวังรถมากันด้วยนะคะ คือนักท่องเที่ยวเขาเยอะกันจริงๆและนี่นะคะก็คืออาณาจักรแห่งนาคีนั่นเอง ถ่ายรูปกับงูนะคะ อยู่ในราคาที่ สามร้อย บาทค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นงูหลามกับงูเหลือมค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่าอันไหนหลามอันไหนเหลือมเนี่ยสังเกตได้จากหัวมันนะคะ ก็คือถ้าหลามน่ะจะมีสามเหลี่ยมสีน้ำตาลนะคะ ชี้ไปทางจมูก ส่วนถ้าเป็นเหลือมนะคะ จะมีเส้นสีดำๆนะคะ กลางหัวลากไปถึงจมูกถึงคอเลยค่ะ ส่วนงูที่มีสีดำสนิทนะคะ นั่นก็คืองูมะกอกค่ะ
เดินมาเรื่อยๆเราก็จะพบกับกรงนกใหญ่ Bird Dome นะคะ ใหญ่มาก ก็คือตรงนี้สามารถเข้าฟรีได้เลย เข้าไปข้างในนะคะ พื้นที่กว้างขวางแบบสูงโปร่งมากจ้า ข้างในนกจะเยอะมากนะคะ สามารถให้อาหารน้องๆได้ น้องๆไม่จิกนะ น่ารักที่สุดดูสิ สีน่ารักมากเลย จะมีสีส้ม สีเหลือง สีเขียวอะไรเยอะแยะมากมาย ทุกคนลองเข้าไปดูนะบีบาร่า
น้องคา
สามารถซื้ออาหารให้น้องๆได้นะคะ น้องๆน่ารักมาก ดูสิให้อาหารแล้วยังหน้านิ่งอยู่เลย แบบหยิ่งเวอร์ เชิดหน้าใส่แล้วหลังจากโดมนกเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีน้องแมวอันนี้นะคะจะเป็นแบบบ้านแมวเลย เสียค่าเข้า ห้าสิบ บาท จะมีแมวหลากหลายสายพันธุ์มากเลย น้องๆน่ารักทุกตัว ดูตัวนี้ นอนอย่างเดียว คืออ้วนปุกปุย ไม่ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียว ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยทุกคน ตรงนี้นะคะ จะเป็นปลาคาร์ฟอยู่ข้างๆกับโดมนกเมื่อกี้เลย สามารถให้นมน้องได้ ดู นี่ทุกคนมาดูน้องสีเขียวตัวนี้กันก่อน น้องสีเขียวตัวนี้ชื่ออีกัวน่านะคะ น้องๆ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ดู ดูมันมองเรา มันก็คือนกกระจอกเทศตัวใหญ่ๆ น้องน่ารักนะ เอาดี ตัวใหญ่มาก มีหลายตัวด้วย เอาตัวนี้ขนพอง ขนพองทำไมก่อน หันตูดให้ทำไมก่อน หันหน้ามาให้เราบ้างสิ มาดูตัวนี้นะคะ อ้าปากอย่างเดียวเลย มันร้องหรือมันหิวเนี่ย ทุกคนว่ามันร้องหรือมันหิว เจ้าตัวน้อยตัวนี้ชื่ออะไรกันนั้นเนี่ย เราก็ลืมชื่อไปแล้วทุกคน น้องๆน่ารักมากเลยตัวเล็กตัวน้อย ทุกคนไปที่นั่นไม่ต้องกลัวนะ เราจะรู้ชื่อสัตว์ทุกตัวเลยเพราะว่าเขาจะมีชื่อติดตรงกรงทุกตัวเลยค่ะ เต้าอ้วน นอนร้อนเลยสิท่าแลบลิ้นหอบเลยนะ ดูพุงน้องนะปุกปุยอ้วนจ้ำม่ำมาก สัตว์ที่นี่ดูแบบว่า อ้วนทุกตัวเลยแบบอยู่ดีกินดีมากเวอร์ อิจฉา นี่เลยทุกคนน้ำเหนอแพนด้าแดง น้องเพิ่งมาสวนสัตว์เมื่อนี่เลย เราโชคดีมากไปช่วงเจอแพนด้าแดง น้องๆน่ารักมาก น้องๆน่าจะเดินทางมาเหนื่อยนอนกันหลับปุ๋ยเลย และที่นี่นะคะยังมีของฝากอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นของเล่นเอ่ยพวงกุญแจ ตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆนะคะ ลูกโป่งใครที่พาลูกๆหลานๆมาต้องไม่พลาดโซนนี้นะ ลองไปดูกันได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็จะแปะรอบแสดงโชว์ไว้ให้ทุกคนนะคะ จะมีการแสดงโชว์จระเข้ช้างสิงโตเป็นรอบๆนะคะ สามารถเข้าชมฟรีได้เลย และหลังจบการแสดงสามารถถ่ายรูปกับน้องๆและให้อาหารได้ค่ะ แต่ก็จะเสียเงินนะคะ ทุกคนลองไปดูนะคะ สนุกมากๆเลย